พบรักในภัยพิบัติตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสาม เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว หน่วยรบทั้งสองหน่วยและนายเอก พวกเขาเข้าไปทำลายฐานทาเดลอยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ขณะที่นักฆ่ากลุ่มหนึ่งกำลังวิ่งเข้ามาหาพวกเขานั้น นายเอกเขาก็สังเกตเห็นว่ามีนักวิจัยคนหนึ่งที่เดินเข้าไปในห้องนั้น แล้วเขาก็พูดกับพระเอกว่า ปลายอีกด้านหนึ่งของประตูบานเลื่อนนี้ ควรจะเป็นห้องควบคุมหลักของฐานนี้ เสี่ยวยานคุณแน่ใจใช่ไหม ใช่ ผมแน่ใจ ขณะนั้นมาร์คและลีพวกเขาก็วิ่งเข้ามา เจ้านายพวกเรามาแล้ว แล้วเจนวาลิสเขาก็พูดกับชาลอนมิเชลว่า ผมกับไฮจะคอยต้านพวกมันเอาไว้ ชาลอนคุณช่วยพาเสี่ยวหยานไปที่ห้องควบคุมหลักหน่อยสิ แล้วพระเอกก็สั่งให้ลิฟไปกับชาลอนมิเชล แล้วพวกเขาทั้งสามคนก็วิ่งเข้าไปที่ห้องที่พวกเขาเห็นนักวิจัยคนนั้นเดินเข้าไปนั้น พอมาถึงที่ประตู นายเอกเขากำลังพยายามแฮกระบบเข้าไป แล้วชาลอนมิเชลก็เตือนนายเอกว่าอย่าให้พวกทาเดลเขาแฮกเข้าไปที่สมองของนายเอกได้เด็ดขาด แล้วนายเอกก็ตอบชาลอนมิเชลว่าคุณไม่ต้องกังวล คราวที่แล้วผมขาดประสบการณ์ แต่ตอนนี้หากพวกเขาต้องการที่จะแฮกผม มาดูกันว่าพวกเขาจะตามผมทันได้หรือเปล่า เอาล่ะมันสำเร็จแล้ว พอเห็นว่านายเอกเขาแฮกได้ไวขนาดนี้ ชาลอนมิเชลเขาก็พูดว่าฉันไม่เคยเห็นฐานเทคโนโลยี คนใดสามารถแฮกระบบที่ซับซ้อนด้วยความเร็วขนาดนี้มาก่อน จากนั้นพวกเขาก็เข้าไปที่ห้องควบคุมนั้น พอเดินเข้าไปก็เห็นว่ามีซอมบี้ยักษ์หลายตัว ที่พวกเขาสร้างขึ้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แล้วพอพวกเขาเดินไปถึงข้างใน ก็เห็นว่าเทคโนโลยีขององค์กรทาเดลล้ำหน้ามาก แล้วนายเอกเขาก็พูดว่านี่คือเครื่องรวมยืน พวกเขาใช้สิ่งนี้เพื่อสังเคราะห์ซอมบี้ตัวมหึมาเหล่านี้ ขณะนั้นก็มีนักฆ่าคนหนึ่งที่เดินเข้ามาข้างหลังของพวกเขา รีบและชาลอนมิเชลพวกเขารับรู้ได้ จากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็หันมาต่อสู้กับนักฆ่าคนนั้น แล้วนักฆ่าคนนั้นก็ถามนายเอกว่า ชื่อของคุณคืออะไร ฐานเทคนิคจากไซใช่ไหม นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนแฮกระบบของผม คุณเร็วมาก คุณทำได้เร็วมากจริงๆ จนผมตามไม่ทันเลย แล้วลิฟก็พูดกับนายเอกว่า อย่าพูดอะไรนะ หากคุณทำ คุณอาจจะกลายเป็นเป้าหมายของนักล่าคลื่นซัดได้ แล้วนักฆ่าคนนั้นก็พูดอีกว่า โอ้ ดูเหมือนเด็กดี ที่ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของแม่ แต่ผมรู้ชื่อของคุณแล้ว คุณชื่อเสี่ยวยาน นั่นคือสิ่งที่ผมได้ยินเพื่อนของคุณเรียกคุณ พอนายเอกได้ยินอย่างนี้เขาก็คิดในใจว่า ในเมื่อคุณรู้แล้วคุณยังจะถามมันทำไม แล้วนักฆ่าคนนั้นก็ชักดาบของเขาขึ้นมา ผมชื่อแลนดี้ ผมให้โอกาสคุณแนะนำตัว เพราะเมื่อผมเอาสมองของคุณออกมาแล้ว ผมต้องการที่จะติดป้ายให้ถูกต้องตามคำแนะนำของคุณ ด้วยสมองของคุณ การวิจัยของผมน่าจะคืบหน้าเร็วขึ้นมากใช่ไหม แล้วเขาก็จับดาบนั้นวิ่งเข้ามา ทั้งชาลอนมิเชลและลิฟพวกเขาก็ยืนขวางนายเอกเอาไว้ แล้วนักฆ่าคนนั้นเขาก็วิ่งเข้ามาฉีดสารอะไรบางอย่างเข้าไปที่ชาลอนมิเชล และลีฟก็ได้ตัดแขนอีกข้างของเขาออก จากนั้นนักฆ่าคนนั้นเขามองแขนของเขาแล้วเขาก็ได้แต่ถอนหายใจ ดูเหมือนว่าถึงเวลาผ่าตัดเชื่อมต่อแขนเทียมแล้ว เพราะคุณน่ารำคาญจริงๆ แต่ขณะนั้นร่างกายของชาลอนมิเชลก็ยืนไม่ไหว ดาบที่อยู่ในมือของเขาก็ได้ตกลงสู่พื้น แล้วเขาก็ได้ล้มลงกับพื้น พอเห็นอย่างนี้ลิฟเขาก็โมโหมาก เขาวิ่งเข้ามาหานักฆ่าคนนั้น คุณทำอะไรลงไป แล้วนายเอกเขาก็รีบไปดูชาลอนมิเชล พอเห็นว่าร่างกายของชาลอนมิเชลไม่ตอบสนอง นายเอกเขาก็ถามนักฆ่าคนนั้นว่า คุณฉีดสารอะไรเข้าไปที่ชาลอนมิเชล ลิฟเขาวิ่งไปด้วยความโมโห และตัดแขนอีกข้างของนักฆ่าคนนั้นออก แต่ขณะนั้นนักฆ่าคนนั้นเขาก็หันมาตอบนายเอกว่าเครื่องเร่งอนุภาพไวรัส X เสี่ยวยาน คุณมีความเร็วในการประมวลผลของสมอง สามร้อย ล้านล้านเทราไบต์ต่อวินาที และพวกเราก็มีอุปกรณ์วิจัยที่ล้ำหน้าที่สุด ซึ่งได้รับการปรับปรุงได้ดีขึ้นกว่าของไซด้วยซ้ำ ทำไมคุณถึงไม่ลองดูล่ะ มาดูกันดีกว่าว่า คุณจะช่วยเธอได้ไหม แต่ขณะนั้นลิฟเขาก็ถามนักฆ่าคนนั้นด้วยความโมโหว่า สารที่ทำให้เป็นกลางอยู่ที่ไหน แล้วนักฆ่าคนนั้นก็พูดว่า ที่รัก ผมไม่รู้ว่าต้องสร้างสารทำให้เป็นกลางอย่างไร ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงมอบหมายงานยากๆนี้ให้ฮายาชิทดลอง พอได้ยินนักฆ่าคนนั้นพูดอย่างนั้น นายเอกเขาก็ไม่ชักช้า เขาอุ้มร่างของชาลอนมิเชลไปนอนไว้ แล้วเขาก็รีบไปสร้างสารที่ทำให้เป็นกลางทันที สารประกอบเร่งความเร็ว ช่วยเพิ่มความสามารถในการสร้างใหม่ของไวรัส X ภายในร่างกายของชาลอน มันจะเพิ่มการบริโภคพลังงาน และสารอาหารของชาลอนมิเชลแบบทวีคูณ จนทำให้ระบบภายในและความสามารถของเธอเสื่อมถอยลง ในช่วงเวลาสั้นๆ ผมไม่สามารถพัฒนาสารทำให้เป็นกลางได้สมบูรณ์ ผมสามารถสร้างยาบางชนิดได้ เพื่อชะลอการเร่งความเร็ว และทำให้สภาพของชาลอนมิเชลคงที่ในตอนนี้ จากนั้นผมจะพาเธอกลับไปยังชาน ที่นั่นมีคนเก่งๆมากมายอยู่ที่นั่น รวมถึงเคที่ด้วย พวกเขาน่าจะพัฒนาตัวแทนต่อต้านได้สมบูรณ์แบบ โชคดีที่ผมมีความรู้เกี่ยวกับการค้นคว้าเกี่ยวกับสารที่ทำให้เป็นกลางอยู่ในหัวมากมาย สิ่งนี้ช่วยให้ผมลดระยะเวลาที่จำเป็นในการผลิตยาได้อย่างมาก ผมไม่มีเวลาปรับปรุงมัน แต่ยาตัวนี้น่าจะมีประสิทธิภาพ ถึงแม้ว่านายเอกจะใช้ยาที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนั้นกับชาลอนมิเชลแล้ว แต่ร่างกายของชาลอนมิเชลก็ยังไม่ตอบสนองอะไรเลย พอเห็นอย่างนี้แล้วนายเอกเขาก็กังวลมาก ตื่นได้แล้วชาลอนมิเชล คุณตื่นได้แล้ว ได้โปรด เหตุใดสิ่งนี้มันจึงเกิดขึ้น ผมคำนวณอะไรผิดไปหรือเปล่า ผมคิดผิดไปหรือเปล่า ทำไมไม่มีการตอบกลับเลย แล้วขณะนั้นระบบก็ได้แจ้งเตือนขึ้นมา แจ้งเตือน แจ้งเตือน กิจกรรมทางร่างกายล้มเหลว แต่นายเอกเขาก็ยังไม่หยุดพยายาม ผมคำนวณอะไรผิดไปที่ไหนสักแห่งแน่ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าผมโง่เกินไป พอเห็นอย่างนี้ ลีฟเขาก็วิ่งเข้ามาหานายเอก เสี่ยวยาน คุณหยุดเถอะ เสี่ยวยาน ชาลอนมิเชลตายไปแล้ว พอได้ยินเสียงของลิฟพูดกับเขาอย่างนี้ นายเอกเขาก็หันมาพูดกับลิฟด้วยความเสียใจว่า ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าผมโง่เกินไป ถ้าหากเป็นเคที่อยู่ที่นี่ ถ้าหากเป็นเคที่ แล้วนายเอกเขาก็ทรุดลงนั่งกับพื้น แล้วลิฟก็ปลอบใจนายเอกว่าเสี่ยวหยานคุณอย่าโทษตัวเองเลย ถึงแม้ว่าเคที่จะอยู่ที่นี่ เขาก็อาจไม่สามารถทำสิ่งที่คุณทำได้ แล้วนักฆ่าคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่า จริง ๆ แล้วคุณไม่ได้ผิดตรงไหนเลย การคิดของเขารวดเร็วมาก จนทำให้จุดสิ้นสุดตรงนี้ รับภาระเกินไป คุณไม่สามารถตามทันความเร็วของไวรัสเอ็กได้ แล้วขณะนั้นลีฟเขาก็หันมาตัดเข้าที่คอของนักฆ่าคนนั้นด้วยความโมโห จากนั้นเขาก็หันมาปลอบใจนายเอกอีกว่าเสี่ยวยานคุณอย่าโทษตัวเองเลย คุณไม่ใช่พระเจ้า คุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาทั้งหมดได้ หก ปีผ่านไปแล้ว นี่คือปีที่ หก ที่ชาลอนมิเชลเป็นทหารหน่วยรบพิเศษ ในความเป็นจริงแล้ว ทหารหน่วยรบพิเศษจำนวนมาก ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ถึงปีที่ หก ได้ ไม่ว่าจะเกิดจากการกระตุ้นไวรัสเอ็ก อย่างกระทันหัน หรือเป็นเพราะว่าภารกิจบางอย่าง แต่ขณะนั้นเจนวอลลิสและพระเอกพวกเขาก็วิ่งเข้ามา เจนวอลลิสเขาก็ถามนายเอกด้วยความเป็นห่วง เสี่ยวยาน คุณได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหม มันเกิดอะไรขึ้น แล้วนายเอกเขาก็พูดด้วยความรู้สึกผิดว่า ผมได้รับข้อมูลการวิจัยทั้งหมด จากที่นี่เรียบร้อยแล้ว และส่งข้อมูลดังกล่าว ไปยังฐานที่ใกล้เคียงแล้ว แต่เพื่อปกป้องผม กัปตันชาลอนมิเชล ถูกศัตรูฉีดสารเร่งไวรัสเอ็กซ์ซึ่งทำให้เธอเหนื่อยล้าและเสียชีวิต พอพระเอกได้ยินอย่างนี้เขาก็ได้แต่หลับตา และรู้สึกเสียใจกับการสูญเสียครั้งนี้ แต่ว่าพวกเขาก็ไม่มีเวลามากนัก ตัดภาพมาที่ฐานหมายเลข สิบสาม อัตราการสูญเสียชีวิตของทีม ในภารกิจนี้อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ขณะนั้นก็มีแพทย์พยาบาลจากฐาน สิบสาม พวกเขาวิ่งมาต้อนรับหน่วยรบพิเศษทั้งสองทีม เตรียมพร้อมรับการรักษาฉุกเฉิน ผู้ได้รับบาดเจ็บ จะเตรียมสถานที่ชั่วคราว ให้สมาชิกทีมได้พักผ่อน หลังจากเข้ามายังฐาน สิบสาม แล้ว นายเอกเขาก็ได้ไปนอนพัก แต่ว่าด้วยความรู้สึกผิดและกลุ้มใจมาก ถ้าหากผมแข็งแกร่งมากกว่านี้ ถ้าหากผมมีความสามารถพื้นฐานที่สุดในการปกป้องตัวเอง ชาลอนมิเชลไม่จำเป็นต้องปกป้องผม และเธอคงไม่ตาย เพราะสารเร่งความเร็วนั้น ผมอยากจะซ่อนความไร้ความสามารถของตัวเองเอาไว้จริง ๆ แต่ไฮก็ยังมองเห็นมันได้ โดยที่นายเอกไม่รู้เลยว่าขณะนั้น พระเอกเขาก็ได้เดินเข้ามาที่ห้องของเขา พอเห็นว่านายเอกเขานอนเหม่ออยู่นั้น พอเห็นว่านายเอกเขานอนเหม่ออยู่ พระเอกเขาก็เดินเข้ามาลูบที่ใบหน้าของนายเอก แล้วนายเอกเขาก็ตกใจแล้วลุกขึ้นมา พันเอกเบอร์ตัน เสี่ยวยาน คุณยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย ไม่ ผมไม่หิว พระเอกเขามองหน้าของนายเอกแล้วเขาก็ถามนายเอกว่า เสี่ยวยาน คุณมีบางอย่างที่จะถามผม พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็คิดว่า แม้แต่ตัวผมเอง ผมก็ยังไม่รู้ว่าอะไร คือสิ่งที่ทำให้ผมสับสน แต่ไฮก็ยังสามารถมองเห็นมันได้อย่างง่ายดาย เหมือนกับว่าต่อหน้าเขาแล้ว ผมไม่สามารถซ่อนอะไรได้จริง ๆ แล้วนายเอกเขาก็หันมาถามพระเอกว่า ผมสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกคุณทุกคนหรือเปล่า ไม่เลย พูดให้ชัดเจนก็คือ หากไม่มีคุณ ภารกิจนี้คงไม่สำเร็จได้ พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็ได้แต่ก้มลง คุณกำลังปลอบใจผมอยู่หรือเปล่าผู้พัน ดูเหมือนคุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย ถ้าเป็นเคที่หลังจากเข้าไปที่ห้องควบคุมหลักแล้วแลนดี้คงไม่พบพวกเธอได้ง่ายๆเช่นนี้ พวกคุณทุกคนสามารถไปถึงศูนย์กลางฐานทัพขององค์กรทาเดลได้อย่างปลอดภัย ยิ่งไปกว่านั้นการวิจัยไวรัสของเคที่ก็ถึงจุดสูงสุดแล้ว เขาอาจสามารถสร้างสารต่อต้านไวรัสได้ทันทีอย่างแน่นอน แบบนั้นชาลอนมิเชลก็คงไม่ต้องตาย พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้แล้ว พระเอกเขาก็ถามนายเอกว่าเสี่ยวยาน คุณเคยคิดบ้างไหมว่าทำไมองค์กรทาเดลถึงสร้างฐานนี้ขึ้นมา แล้วนายเอกก็ตอบพระเอกว่า นี่คือกับดัก เป้าหมายขององค์กรนี้คือการล่อสมาชิกระดับสูงของหน่วยปฏิบัติการพิเศษมาที่นี่ และปล่อยสัตว์ประหลาดพวกนั้นออกมา แม้ว่าพวกมันไม่สามารถฆ่าคุณได้ทั้งหมด แต่พวกมันก็ยังสามารถทำให้พลังการต่อสู้ของคุณลดลงได้ ใช่แล้วเสี่ยวยาน คุณพูดถูก ดังนั้นตั้งแต่วินาทีที่เรายอมรับภารกิจนี้ ไม่ว่าทหารฝ่ายเทคนิคที่ตามมาจะเป็นพันโทเคที่หรือคุณ เหล่าสัตว์ประหลาดเหล่านั้นก็จะได้รับอิสระ รายงานของคุณระบุว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้คงจะอยู่ได้ไม่นาน แต่เมื่อเราไปถึงพวกมันกลับอยู่ในสภาพที่ก้าวร้าวที่สุด นี่พิสูจน์ว่าพวกทาเดลเขารู้แน่นอนว่าเราจะมาถึงเมื่อไหร่ บางทีอาจมีสายลับอยู่ในหมู่ลูกเรือก็ได้ หรือบางทีพวกเขาอาจติดตามยานอวกาศของพวกเราอยู่ ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไร ไม่ว่าเราจะเสียสละอะไร ผลลัพธ์ก็ยังคงเหมือนเดิม คุณได้รับข้อมูลการวิจัยทั้งหมดขององค์กรทาเดลแล้ว ความเร็วการแทรกแซงสมองของร้อยโทเคที่คือ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านล้าน เขาไม่มีทางเร็วกว่าคุณได้ สิ่งที่คุณไม่สามารถสลัดออกไปได้จริงๆ คือสิ่งที่แลนดี้พูด คุณไม่สามารถคิดได้เร็วกว่าไวรัสเอ็กได้ใช่ไหม พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็พูดว่า ถูกต้องแล้ว เขาไม่ได้ผิด ผมคิดได้เร็วกว่าไวรัสเอ็กไม่ได้หรอก สิ่งที่เขากล่าวนั้นเป็นความจริง แล้วพระเอกเขาก็ลูบที่หัวของนายเอก ไม่หรอกเสี่ยวยาน คุณรู้ไหมว่าคำพูดสุดท้ายของชาลอนมิเชล ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตคืออะไร เธอกล่าวว่าเสี่ยวยาน คุณจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้ นายเอกเขาก็นึกถึงคำพูดของชาลอนมิเชลขึ้นมา แต่แล้วยังไงเขาก็ยังรู้สึกเสียใจอยู่ดี เพราะว่าชาลอนมิเชลเขาเชื่อมั่นอย่างนั้น แต่นายเอกก็ยังไม่สามารถช่วยชีวิตของชาลอนมิเชลได้ ผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลย เสี่ยวยาน แต่ชาลอนมิเชลเชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วนายเอกเขาก็หันมาถามพระเอกว่า ผู้พันโปรดบอกผมทีว่าเมื่อใดที่คุณต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่ว่ามายาสูญเสียแขนของเธอไป เมื่อคุณเห็นลูกน้องของคุณถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยสัตว์ประหลาดพวกนั้น โปรดบอกผมหน่อยว่า คุณจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร แล้วพระเอกก็ตอบนายเอกว่า ผมจำพวกเขาได้ จากนั้นผมก็ก้าวเดินต่อไป ทำให้นายเอกแปลกใจ ฮะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่แล้วเสี่ยวยาน ง่ายๆแค่นั้น คุณฟังผมนะ วันหนึ่งเมื่อคุณยังทำการวิจัยอยู่ในห้องแลบ คุณอาจจะได้ยินข่าวบางอย่าง ทหารหน่วยรบพิเศษบางนายเสียชีวิตระหว่างภารกิจ บุคคลนั้นอาจจะเป็นลีฟ มาร์ค หรือแม้แต่ผมเอง พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็ตกใจมาก ไฮต้องการบอกผมว่า ทุกคนมองว่าไฮเป็นตำนาน แต่พวกเขาลืมเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นเช่นนั้น ไวรัสเอ็กซ์สร้างตำนาน และจะทำลายตำนานนั้นด้วย แล้วพระเอกก็พูดจริงจังว่า เมื่อวันนั้นมาถึง มีเพียงสิ่งเดียวที่คุณต้องทำ คือดำเนินการวิจัยของคุณต่อไป เสี่ยวยานคุณรู้จักเอฟเฟกต์ผีเสื้อไหม การที่ผีเสื้อกระพือปีกไม่กี่ครั้งในป่าฝนอเมซอนสามารถก่อให้เกิดพายุทอร์นาโดที่อีกด้านหนึ่งของโลกได้ในสองสัปดาห์ต่อมา กลไกเล็กๆน้อยๆที่ต้องอาศัยการนำทางและความพยายามที่แม่นยำสามารถทำให้เกิดอาการกระทบกระเทือนทางสมองได้ นั่นคือปฏิวัติ เป็นผีเสื้อตัวนั้นสิเสี่ยวยาน ดังนั้นสิ่งที่ผมเอาชนะไม่ได้จริงๆ ก็ไม่ใช่ไวรัส นั่นคือความตาย เพราะนั่นคือจุดหมายปลายทางสุดท้ายของทุกสิ่ง รวมถึงชารอนมิเชลด้วย แล้วพระเอกเขาก็โน้มตัวเข้ามาจูบนายเอก ขณะที่พระเอกเขาจูบนายเอกนั้นนายเอกเขาก็คิดว่า นี่มันเป็นภาพลวงตาอีกอันงั้นเหรอ แต่มันรู้สึกเหมือนจริงมาก การปลุกเร้าความปรารถนาลึกๆข้างในนั้น แทบจะเป็นบ้าเลยทีเดียว หากผมไม่สามารถหนีความตายได้จริงๆ ผมขอยอมให้ผู้ชายคนนี้ทำลายผมดีกว่า จบลงแล้วค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะ ว่าพระเอกและนายเอกจะเป็นยังไงกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ